สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสมองสุบอนพบกับซองน้องแทนคือเก่าพี่น้องเมื่อในการแม่น้องแทนมา
เสียงเดี๋ยวไปแล้วหลุดออกใหม่ๆเฮาก็ มาบ่เห็นนะห้อย เฮ้ยหลุดออกใหม่ๆเว้ย
เฮือนเขาปู่เนาะมีงานเนาะพี่น้อง
กูว่าจะลอยนะสอบหนึ่งกับบุกุ้มนะหลุดเฮาออกใหม่ๆ
พากันเลือกผัก อยากจะ เลือกผักใส่ถุงไว้
หานะคะ บ่ยอมแล้วเฮาบ่เคยหาจะเถื่อเฮาไปหายังได้เห็นหมูคุดนะฮูนะยังเถื่อไปคุด ไปคุดคุดบ่ว่า ไปถือฮูซิปในแหงม่วน
ป้าก็มาพี่น้องเอ้ย เมียลุงดาว
สบายดีพี่น้อง
งานแต่งนะเดือนใดงานแต่งนะ
ตัวเองก็ลืมแล้ว
<laughs> เอ้า
อิหยังค่ะบ่ได้ว่าเดือนมกราบอก
อืม
มกราแหละบอกก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย เป็นถ้าเป็นเดือนลาวก็เป็นเดือนสองอันออกมา7ค่ำเนาะอาจจะเลื่อนหรือว่าแนวใดก็ยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวบอก แจ้งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อาจจะได้เลื่อนหรือว่าบ่เลื่อน ทางเบิ่งพี่น้อง ยากเวียกหลายก็จะเลื่อน
ตามสถานการณ์
แม่น
อืมตามสถานการณ์นะพี่น้อง
อันนี้แค่คาดเดาไว้ก่อนหั้นนะ
ไร
บ่เห็นหน้าเห็นตาแต่เฮิงเลย
เออ แล้วจะมาส่งของหน่อยเฮา
เลือกผัก อันนี้คือผักขะเม็กพี่น้องกินกับ ลาบปลาน่ะแซ่บแซ่บ
ลาบปลาลาบซีนเนาะ
หอมเลยรสชาติ
เข้ากินกับตำบักหุ่งแซ่บได้ปะ
แซ่บกินกับหยังก็แซ่บแต่กินกับ
เฮาก็บ่เคยกิน เฮาลองกินเบิ่งแล้วแซ่บบ่ได้ผาดได้
ออกเป็นซอย
บางอันน่ะก็จะผาดเนาะอันนี้ก็บ่ผาด
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดในครอบครัวปู่เนาะ แมวแทนก็ตกใจพี่น้องเห็นน้องเอิญแชทบอก อ้าว ว่า อาเอิญเพิ่นแชทบอกเมื่อวานนี่ค่ำประมาณ2 ทุ่มนี่แหละ
ตัดผมอีก ตัดผมอีก
สาวนางพี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว คือไปตัดผมสอง
แม่น้องแทนมาสวยกว่าน้องแทนเมื่อเอา พอน้องแทนน่ะมาแต่เมื่อคืนแล้ว ถ้าพิพาทได้แต่ อ้าวเจ้าคือมาไว <laughs> เอ้าคือว่าเห็นนั่งในเฮือนป้าอ่อนนะ บัดมาฮอดพี่ปะเนาะเห็นเจ้าอยู่พี่เลยอ้าวเรามาตอนใด คือว่าตอนเฮาออกมาน่ะคือว่าเห็นเรา อยู่ในเฮือนป้าอ่อนนะวะ อืม เอื้อยอัน เอื้อยปูมีพี่น้องเอ้ย เอื้อยแม่นบ่ <laughs> เออ เอื้อยปูมี
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เออเอื้อยน่ะมากับแม่เฒ่าเด้เนาะแม่นบ่พากันมากับแม่เฒ่าบ่เออเนาะเจ้เนาะ
มากับเจ๊
เจ้เพิ่นมาเออแม่นแล้วแม่เฒ่าเพิ่นมากับเจ้ หอดพี่บัด เจ้กับเราพี่น้อง <laughs> ไม่นะ
ตำมะฮุ่ง เนี่ยใช้แบกสั่งมาตำมะฮุ่ง เข้าใจย่องเนาะ
แซ่บแซ่บแน่บ่ปะ
แน่นอน
แซ่บๆเนาะ
แม่
ปาด ปลาแดก <laughs> ปาดมักนาวน่ะปาดมักเล่นน่ะก็เบิ่งแน่ตาน่ะ
ทำงานค่ะ ต้องแนบ
แซ่บแน่พี่น้องเอ้ยซีมือปะเกาเหลาพี่น้อง ใครบ่ได้กินซีมือปะเกาเหลานี่สิเสียใจ แม่นบ่ปะ
แม่น FC บอกโอ้ยอยากซิมเลยพี่น้อง
เอาจะไปนอน ห้องนอนใกล้กัน
ซิม ซิมดูแทน
ให้เฮาในซิมนะ พวกเฮาเจ็บปากอยู่หญ้าป้าเอ้ยปากเฮามันนั่นอันนั้นอยู่
กินกับพ่อมาดู เอ็มเอ็ม ไปขมุนใส่เฮ้ย เขากดเฮ้ยเขากด บ่อยากเอางบขึ้นนะเฮ้ย
หญ้าแท็กเพิ่นลองคองพี่น้องเอ้ย
ใครเนี่ยสิกินมาเด้อ พอแล้วเสิร์ฟพระเจ้าน่ะคุณพ่อ เอาอีกบ่
อืม
สีสัน
คือเป็นตาสิเผ็ดแท้ปะ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่
ไปกินนำกัน มากินนำกัน
กินกิน
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
แม่ปุ้งพี่น้อง เออ คือลาบหมู โอ้ยหญ้าจ่อยคนงาม คือบ่ปากแดงเนาะ อันนี้คือลาบหมูพี่น้อง ลาบหมู
หมูบ่ เออมันนี่มีแต่หมูเนาะ
บ่อนกิน ถ้าผิดพลาดได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย อย่าว่าพี่น้องเอ้ย แม่ปุ้งพี่น้องเอ้ย
เฮาก็เรียกว่าเพิ่นบ่เปิดกล้อง
เห็นบักฮำอยู่บ่บักฮำเอาไปทางใด
ใหญ่พามจูงมันอยู่
พ่อใหญ่พามพี่น้อง โอ้พี่น้อง ลูกชายพาลูกชายมา เออแม่น พ่อพามพี่น้อง พ่อพาม ป้ากับเราเพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ยกับปู่ แซ่บบ่
เรากินขนาดนี้นะคะ เป็นคนมาแล้วก็ต้องมาแหละ
พวกเพิ่นได้ของเล่นมาแต่ไสว่า
ปิ้งแห้ง ปิ้งแห้งมีได้ได้นี่เนาะ
พ่อพราหมณ์พี่น้อง พ่อพราหมณ์เอาหลาน ถ้าผิดพลาดได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ นะพี่น้องเนาะ
มวย มวย มวย
พ่อพราหมณ์เพิ่นมา จักเพิ่นมากับไผ เพิ่นมากับเมียเพิ่นบ่ หรือว่าเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นเนาะ ผู้น้องแทน
เกลือ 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 หนุ่มๆ เอาเกลือให้แน่ กินอันน่ะ
หนุ่มๆ หนุ่มๆ พากัน อะไรเนี่ย
แต่ว่าหมากนาวก็ต้องเป็นหมากนาวพันธุ์ตัวนี้ ของบ่วงมีบ่พากันเอาตัก จักสิสิบกันอีหยังก็เห็นบ่ติ
เข้ากล้องพร้อมได้ไหมเอ่ย ถ้าผิดพลาดได้ก็แม่นแทนกราบขอโทษขออภัยหลายๆ นะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ <laughs> ถ้าแม่มันหลายโพดว่าถ้าแม่ก็เลยเทถิ่ม